ยาย
ใส่อันนายเพศ
กำลังใส่
ดีจ้า งามคือเก่าเนาะจ้า ทีละ 1 นาทีแล้วก็ปิดแล้ว
ดูผม
อันย่อผมก็บ่เอิ้นยายไปย่อ
รอรอไปลูกไปไปไปทำตัวให้สบายเหมือนบ้านตัวเอง
จะทำบุญก่อทุนไว้ตามน้องทาง ก่อนลาน้องจ๋า ขอหอมสักที พี่จากน้องไปน้องกำ เถิดนาพี่พังไป
วันนี้มีทุกรุ่นนะคะ
มีพบกันชาติมา อย่าได้ อย่าได้อาวรณ์ พี่บวชหากนงเยาว์ใส่ข้าว พี่ก็จะให้พร หากมีวันนี้ บุญพี่ไม่ถึงเอมอร ขอลางามอ่อนด้วยอาวรณ์ด้วยรักซ้อนที่อ่อนใจ
หลบหลบมาเอาใจเพียง คอยพบเจอละเมอหา หากวันนี้เขาคนทำเธอผิดหวัง ให้เธอลืมความหลัง ใจฉันยังรอเธอไม่ห่าง จดจำคำคำนี้ ฉันมีคำเดียวที่บอกออกจากใจ เอ่ยปากต่อกัน เหมือนสนใจแสดง แกล้งทำกันไป ยังไม่ค่อยเต็มใจ ยังไม่คนไม่ หนูโดนพ่อแม่รังแกเหรอลูก หาวล่ะ จากอุบลเราก็จะเตรียมเพลงรองอยู่นะ เดี๋ยวอุ้มกับแตงนี่ก็จะร้องเพลงให้เราฟังนะครับ ตอนนี้กำลังหาเพลงอยู่ ความจริงหลานแตงนี่เคยร้องเพลงให้ฟังนี่ จำจน ทางของคน ไม่มีให้เลือกเท่าไหร่ เจ็บสักเท่าไหร่ ก็ต้องรับมั อีกนานนานเท่าไรมันจึงจะจบ ไม่ต้องมีเธอมา ต้องเจอกับสายตาเย็นชากันอยู่
คำว่ารักแค่ไหน นับเม็ดทรายทั้งทะเลก็รู้ ลมหายใจที่มีอยู่จากฉัน
ฟังก็ พยายามกั้นริ้วกั้นแส <laughs> กั้นแสกั้นริ้ว กั้นสิวกั้นแหล่ฟังนะครับ
ปล่อยความคิดถึงปลิวไปในอากาศ ล่องลอยหัวใจสะอาด ปล่อยไปแสนไกล อุ่นรินบุงาพัดแบ่งเบาครึ่งดวง คืนเหงามันเศร้ามันซึมในสวง ฉันเพียงครึ่งดวง ใครจันเจ้าโรคใคร
อาจารย์แหบนิดหนึ่งนะ
ไม่ได้พูดเล่นนะคะ ไปรับงานมาหลายวันเลยเสียงแหบนะคะ
ทีนี้ โอเค
โลโล
ความจริงเราได้ นักเรียนแลกเปลี่ยนนะครับ มาจากญี่ปุ่นพอดีเขาส่งมาเรียนที่ เขมราฐนะครับ ให้ไปเรียนที่เบญก็ไม่ไปครับ เพราะว่าแม่ไม่ให้ไป
ปวดใจดังไฟ
สวงทะลวงอกฉัน เมื่อเธอมาตัดสัมพันธ์เอาเมื่อสาย ไป ใครไหนจะทันตั้งตัว ยังหัวใจ ปล่อยให้หลงงมงาย ใจสุดแสนดำ อยู่ดีพูดมาดื้อๆว่ามีเจ้าของ ช่างพูดได้อย่างช่ำชอง ไม่ติดสัก คำ ก่อนจะรักทำไมไม่บอก เล่าเท้าความ
แต่ก็ไปเบิ่งในที่พอ
ให้เราหลงเดินตาม รวมตัวถลำใจ จริงๆเธอนั่นแหละเธอ
เต็มอก ยายจึงมาเพ้อพกโกหกหน้าตาย ใจหนึ่งก็รัก จับจิตฝังใจ ใจหนึ่ง ก็แสนจะแค้นเธอ ความจริงเพลงนี้นะพ่อจะเล่นคีย์ E กับคีย์ A นะลูก แต่หนูไปเล่นคีย์ C
แสนม่วนใจ
คุณหมอบ่ธรรมดาได้
พอพบหูจากสาวชาวกรุงบ่เท่าใด ไม่ก็ไปเอาอกเอาใจ
ตอนร้องอยู่บ้านยายอ่ะ
เขา
ป้าออนเอาลง YouTube มันเพราะเพราะเลยนะ
แค่เพียงประเมินเธอก็เป็นแล้วกา
เพลงนี้น่ะ
หูจากเพียงหน้าตา หัวใจเป็นหรือเปล่า ถึงว่ามันมีผู้ชายมาคอยเฝ้าเป็นจะอีแล้วอายจะไว้ใจได้กา เคยกินผักกาดจอบ่เคยกินพิซซ่าหากว่าลงต้นที่อยากจะได้ เป็นบ่ใจคนเหมือนบ่เหมือนหากเป็นหลากหลาย อายจะรู้จะได้บ่ออก บ่ได้ห่วงทวงอายุวุ่นวายเป็นแค่เพียงเสียดายเขากลัวอายโดนหลอก เปิ้นคิดกับอายจะได้ก็บอก
ขยับ ผ่านหมดนะ
หลบ
ดังอยู่ในลูก
หลบ
ปากแดงๆจะไว้ใจได้กา หน้าสวยๆจะไว้ใจได้กา แก้มขาวๆจะไว้ใจได้กา ใส่เอวลอยจะไว้ใจได้กา ใส่สั้นๆจะไว้ใจได้กา อยู่เมืองไกลจะไว้ใจได้กาบนฟ้า ไกล สุดหัวใจ สุดสายตา มีแต่ เรา ดวงจันทร์ล่องลอยและมอบความรักให้ กัน ขอบคุณวันนี้ที่คอยดูแลรักฉัน สุดสายตา
หนูอย่าบังหนูอย่าบังโลโก้ยี่ห้อ
มีแต่ แต่ ฉันก็รู้หัวใจของฉัน จะมีเพียงเธอ รักเพียงแต่เธอ เอ่ยดี คนที่ไม่มีค่า ให้รู้ว่าตัวเอง
บอกรักเธอเพียงแค่ข้างเดียวจะคิดความฝัน คนที่เรา แอบเพ้อละเมอบ่อยๆทำได้เพียงแค่ขอให้เธอหันมาสบตาสักหน่อย ปล่อยให้ฉันเฝ้าฝันถึงภาพเธอเพ้อ อยู่เสมอแม้ตอนที่นอนหลับไหล รู้ใจเธอ ฝันถึงภาพแต่งงานของเราฝันว่าเราจับมือด้วยกัน แต่ยังคงฝันว่ามีสักวันที่ฉันได้นั่งดูหนังข้างเธอ ฝันให้มีครอบครัวของเราฝันว่าเราแก่ไปด้วยกัน เรื่องราวความฝันจากฉันก็กลัวอาจจะคิดมากไป ได้โปรดเข้าใจเพราะฉันชอบเธอ
เหมือนแล้วเมื่อตี 4คุณบอกว่าท่านนอน คือเมื่อนี่แห้งมัน
ได้แต่อมยิ้ม และคิดว่าเธอนั้นใช่คนกันทั้งที่เธอต้องการฉันเองคิดไปข้างเดียวทุกอย่าง อาจโชคดีถ้าเธอนั้นมองมาเพ้อ อยู่เสมอเมื่อตอนที่นอนหลับไหล อยากจะรู้เธอเป็นอย่างฉันบ้างไหม อยากจะรู้ใจเธอ ฝันถึงงานแต่งงานของเราฝันว่าเราจับมือด้วยกันแต่ยังคงฝันว่ามีสักวัน ที่ฉันได้นั่งดูหนัง ฝันให้มีครอบครัวของเรา ฝันว่าเราแก่ไปด้วยกันเป็นตอนเรื่องราวความฝันจากฉันก็กลัวอาจจะคิดมากไป ได้โปรดเข้าใจเพราะฉันชอบเธอ
คนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักเธอ เจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเราหลายใจ เบื่อตัวเองจริงๆที่เปิดหัวใจ ไม่ได้ ฉันยอมสองใจพอรักเธอ ขอบคุณค่ะ
ดาวของจันทร์ กัน ฤดูก็เป็นพัน การหมุนก็พันแปร เมื่อเธอกับฉันมาเจอกัน
หนูโดนพ่อแม่รังแกเหรอลูก
ชีวิตก็เปลี่ยนผัน เปลี่ยนไปจากเดิมเป็นจังหวะหมุนของหัวใจให้ใกล้กัน
อ๋อเนี่ย
เมื่อเกิดเจอเธอกับเธอ
นี่เสียงมันนี้เขาเรียกว่าเสียงมีเสน่ห์
และสองดาวยังเป็นแสงอันงดงามให้แก่กัน การหมุนก็ผันแปร เมื่อเธอกับฉันมาเจอกัน
ทุกครั้งที่มือเธอจับมือฉันยิ่งมั่นใจ จะต้องไปถึงจุดหมายเราสักวัน การศึกษามีน้อย ขาดโอกาสเรียนเพราะจนเป็นคนเลื่อนลอย โชคดีมีอ้ายเฝ้าคอย อยากยืนให้โอกาสใจ ยิ่งพบอยู่ใกล้ มั่นใจอ้ายเป็นคนดี ยามเจ็บยามช้ำชีวิตน้องมีอ้ายคอยดึงไว้ เป็นพี่ยามท้อเป็นพ่อยามน้องหวั่นไหว ยามป่วยเฝ้าดูแลใจ อ้ายคือผู้ให้เรื่อยมา บูชา ให้เป็นพ่อพาในใจ เชื่อไหม เชื่อใจอ้ายทุกเวลา ได้โอกาสเรียน ได้
ดูบรรยากาศตอนเน็ตหลุดนะคะ ผู้เฒ่าตั้งตารอจะพอจะแพ้อยู่
ตื้อตามจีบเรื่อยมา ฉันไม่เคยนำพา เก็บเอามาสนใจ แต่มาวันนี้เห็นที่ใจแต่ เจอเขาครั้งแรกหัวใจอ่อนไหว ชายคนนี้ไม่ดีอะไร เจอหน้ากันทีไร หัวใจสั่นรัว
กดซะก่อนลูกตอนนี้นะให้พ่อร้องก่อน
กล่อมพูดไทยกล่อมใจชาวทุ่ง เสียงปุ่งติงกุ้งที่คอควายบอกความหมายบ้านนา การพูดการจาก็ค่าแก่เพราะท่าแท้ของเรา
พวกชุดแม่งจริงดีเนี่ย
ให้เข้ามาเป็น
ไม่เห็นเกี่ยวข้าวเป็นหรือเปล่า
เขาบังพุ่งเลย
ใครจะมาเป็นแฟน
เขาบังพุ่งบัง
เอา เอาวันนี้ได้สับใหม่ ชุดจิ้งหรีด ชุดจิ้งหรีดนี่มันเหมาะสำหรับคนอ้วน อันนี้กูโดให้ฉายาสับใหม่ เปิดลำพัวเข้าจองกันได้ พร้อมจะเปิดใจให้เข้ามาน้องจะทาแป้งรอ
ตายซะให้รู้แล้วรู้รอดตายซะให้รู้แล้วรู้รอดเขาคงไปกอดกับใครก็แชร์ไปเลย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  ไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลยต่างคนต่างเดิน แล้วอย่าอยู่เทินกลับมาหา ไม่อ้าแขนรอ ไปเลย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 รีบไปให้ไกล ผู้ชายที่ก่อ เห็นโบแดงแสลงในใจอยากแทงให้ตายเลย มาวอ เอาโบผูกผม โยนทิ้งลงท่อ
หลังจากเพลงนี้จบนะครับ
จบกันแล้วเนาะ
เราก็จะให้ผู้เฒ่านะครับนั่งเรียงกันนะครับเราก็จะเข้าสู่พิธีการนะครับ
ไม่ขอคบคนหลอกลวง โบสีแดงเป็นสีแห่งช้ำ
เพราะว่า ชุดแมงจิ้งหรีดไม่ประทับใจนะครับ
ขอจดจำ
ก็เลย
ทำฉันน้ำตาร่วง
เพลงของหัวหน้าแมงจิ้งหรีดชมครับ
ชีวิตติดบ่วงไม่ดีโชดช่วง ชอกช้ำเพราะคำคน
ถ้าเป็นคุณอุปการสำหรับทุกท่านนะครับ ที่ได้อยู่ได้ฟังแล้วก็ได้รับชมนะครับ ได้ ระลึกถึง คุณงามความดีนะครับ ปีใหม่ไทยนะครับ ประเพณีที่งดงามนะครับ ควรอนุรักษ์ไว้ ขอให้คุณงามความดีเข้าสู่ทุกคนนะครับ เราจะไม่อธิษฐานอะไรที่เข้ากับเรานะครับ เราจะให้ทุกคน มีคุณค่า หนูโดนพ่อแม่รังแกเหรอลูก
พ่อเด้อ
นี่ก็คือลูกเขยใหญ่นะครับ ลูกเขยใหญ่ก็อวยพรให้ มีเฒ่าเพิ่นนะครับ ลูกสาวเพิ่นไปก่อนนะครับ แล้วก็ ลูกสาวใหญ่เพิ่นกับลูกเขยเพิ่นก็จะนั่งต่อนะครับ แล้วก็จะต่อด้วย
สาธุ ไปป้าไปนั่งบัดนี้ป้าไปนั่ง เอาลูกมาเอาเนี่ย
ภาพแข็งแรงแล้วก็อายุมั่นขวัญยืนนะครับ และทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะโอเคเองนะครับ
ให้เงินเบี้ยวหลายๆนะพอเด้อ
แต่มีเงินหลายๆมันสิเฮ็ดกะทิแกง
โทรมาหาคุณยายหน่อย
แสนน้ำกลุ่มน้ำเรื่องตัวเมียกูนี่เป็นผัวเกี่ยวไปเป็นลมโพนไฟของยายทวดนี่แหละกับยายสอนยายนี่ล่ะ
แข็งแรงครับ มันยืนเบิ่งลูกเบิ่งหลาน เก็บ สางโด
อยู่ดีมีสุข สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย
โคลินพันละป้าโคลินพันแล้ว เออ
ครับ ผม
มีลูกผมมีไฟครับ
ร่ำรวยร่ำรวย ร่ำรวย
จ้าขอให้คู่มีสุขภาพแข็งแรงสวยวันสวยคืนด้วยกันเด้อการงานใหญ่เจริญรุ่งเรืองให้ได้อัน6%ดูดู อ้าวคุณโดกะ
พี่ออนจะได้ตามคิดที่เจ้าหันละครับ
เออบ่เป็นหยังกันยับไป
ไหวครับเนี่ย ดีมีสุขนะ เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานให้ได้ เป็นรัฐมนตรีกูนะ
ผู้กบกะให้อยู่ดีมีแห้งผู้กบสุขภาพร่างกายแข็งแรงดูแลหมอปางไป
คุณแม่ จับมือคุณยายทวดเลย ตักเลยครับตักเลย ตักเลยตักเลย ไม่เอาแล้ว
เข้าปากดิลูก
กินตลอดเลย
ภาษาคนนั้นล่ะ
มันกินตลอดเลยลูกลูกมันกินดอกไม้เดินกินดอกไม้เดิน
ลูกหิวหนักบ่จักดอก
เก่งอยู่อ่ะแม่ปลา
ไม่เอาไว้เล่นหรอกหนู
ไอ้โอเห็นยังเจ้าสิกินหมดเนาะ
เออ
กินลูกเดียว
จะเลื่อนเป็นหลวงพ่อใส่ของ อันลูกของหลานของพ่อของแม่เด้อ ผัวเมียก็เป็นผัวเกี่ยวเมียติด หลานไงในสูงสูงหนาเร็วๆ
ดรคุณหมอบอกยากหรือจะเอาแบบไหน วิศวะบอก
ร้อนมาก ที่บริขึ้นไปหาพญานาค ไปจอดซื้อรถ
พี่ว่าจะไปกับเขาพี่ว่าจะไปซื้อ พี่ว่าจะไปถ่ายญี่ปุ่นค่ะเพราะท่านมื้อนี้จะไปซื้อ
เอาเลยเอาการเรียนเนาะ เรียนเก่งๆเรียนเก่งๆ
สิไปเป็นหน้าหยากก็นานเปิดหมวกอะไรเงินหลาย
ให้ได้อะไรสมดังปรารถนานะลูกนะ
ได้เงินเยอะ ไปเปิดหมวกเหมือนพ่อพูด
คุณยายจ๋าแห่งรักหลาน
เป็นหยังลูก ไม่เป็นหยังได้เป็นหยังได้
จะไปขึ้น
น้อง
โอ้
ผู้นั้น
โอ้คนนั้นเป็น
เรียนสอบให้มันได้เด้อลูกเอ้ย ได้หยังก็ให้สมปรารถนา
คือเอาละ
กูไม่ต้องเก่งเท่าไหร่ก็ได้ แต่ขอให้ได้เงินเยอะกว่าคนอื่น
แม่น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  ผู้โดบอกสิได้สมัยมาจะได้บาทสามสาวสี่สาว
ตอนนี้เป็นเรื่อง
หลานสวยแล้วหนึ่ง หลานสวยแล้วหนึ่ง
โอ้ยเอามา2 ล้านเดี๋ยวทั่วจะไปเอาแค่กันนั้น เอาว่าล้านเดียว
น้องแปรหูแดงแล้วหนึ่ง
เขาสิหาบ่ได้ เอาไปโล เรื่องยัง2 ล้านเขาสิหาได้
พูดดักไว้หนึ่ง
คนแก่รู้สึกว่าจะ
ไปไกลแล้ว
มันสิไปอยากเสียบธนาคารเขามาเผาได้
ก็ให้เป็นหัวแก่มันยั่งยั่งเพิ่นเพราะว่า สิไปได้ไม่ใหญ่ก็ได้ ยั่งยั่งเพิ่นว่า
มีเบรกกันอีกแล้วหนึ่ง
ขอให้น้องเบสสมปรารถนานะคะ
แม่ใหญ่ก็ลวงไปผูก
ให้ประสบความสำเร็จแล้วก็ให้มีเนื้อคู่ที่ดีเร็วๆนะ
ไงแล้วหนึ่ง
ป้าอยากไปงานสีชมพูเร็วๆนะคะ
ไม่ค่อยกดดันเท่าไหร่นะพี่ว่า
นี่นี่นี่ป้าม่อนป้าเอกเขาก็อยากจะแบบว่าช่วยค่าดองหน่อยเนี้ยคนละแสนคุณเนี้ยเขาจะให้
อ้าวมาแล้วหนึ่ง
ตังค์ให้กับป้าออนแล้วนะนี่200,000นอนอยู่นี่ จ้า
ถ้าถามว่าแต่งกันไม่ได้แต่ง
แกสิว่าเป็นหัวแก้วเมียที่แม่ใหญ่เด้อล่ะ
ไม่ได้แต่ง ผู้โดไม่ได้แต่งแต่เอาคาดอง
โอ้กระแทกที่เรากระแทกที่เราเขาก็จะให้คือกันทั้งตัว เขาก็จะให้คือกันทั้งตัว เอาเขาเอาเงินไปทั้งเขาล้านได้
ขอให้
คนละล้านได้
เด้อว่า
แต่ว่าไหนเอหลายล้านอยู่
เออ เบ็ดกลับงามๆเบ็ด เชื่อพี่
ลงป่า จนไม่อยากมอง เห็นลำตะคองคิดถึงน้อง เอวบาง ผ่านสีคิ้ว อำเภอสูงเนิน มองเพลินเพลิน ดังเนินเนื้อนาง รถทัวร์แล่น จนถึงปลายทาง แม่ชมสางเจ้ากำลังแต่งงาน อย่า
ลืมกดมีดีคาราโอเกะ
หรือลืมสัญญาที่เธอให้ไว้ ชาตินี้จะไม่รักใคร จะไหนถึงผิดวาจา